แมนยูจะชนะกี่เกม โปรแกรมหมู 12 นัดถัด เดี๋ยวพี่วิเคราะห์ให้แบบคร่าวๆนะครับ ส่วนถ้าแบบจะลงลึกรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเป็นแมตต์ต่อแมตต์แต่ถ้าแบบเป็นคร่าวๆเนี่ยว่าแมนยูจะเก็บได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันวิเคราะห์ง่ายมากเลยวิเคราะห์แบบสรุปรวบรัดให้นะครับ เอาเกมแรกก่อนเลย เกมแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เล่นในบ้านครับ เจอกับเบรนท์ฟอร์ด นี่เอา 12 นัดเลยนะ 12 นัดถัดไปเนี่ย เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยพี่วิเคราะห์ 12 นัดถัดไปของลิเวอร์พูลเนี่ย พวกเราได้ฟังได้เห็นกันแล้วว่าแม่งหนักอึ้งเลย โอ้โห แม่งมีแต่แบบแข็งแข็งโป๊กๆงั้นเลยนะครับ แต่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเกมแรกก่อนเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ โอเคนะครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ผลงานพอใช้ได้ แต่เขาไม่ได้เหนือกว่าแรงแมนยูหรอกเชื่อพี่ดิ เพราะแมนยูเล่นในบ้านนะครับแมนยูเล่นในบ้านครับ พี่เชื่อว่าเกมเนี้ยพี่พูดให้เลยนะแมนยูเก็บ 3 คะแนนอยู่แล้วครับ เก็บแน่ๆครับเกมเนี้ยอ่ะเกมนี้ไป 1 เกม เกมนี้ชนะแน่นอนครับ เกมที่ 2 ไปเยือนเฟเนบาเช่คำถามคือเฟสกับอัมราบัตเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่เราขายนะ ถูกป่ะ เป็นมิดฟิลด์ที่เราปล่อย เป็นมิดฟิลด์ backup ของทีมด้วยซ้ำคุณภาพทีมเนี่ยแมนยูดีกว่าอยู่แล้วครับ โอเคเฟเนบาเช่เป็นทีมที่เวลาเขาเล่นในบ้านเนี่ยนะทีมจากตุรกีเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยเขาโอ้โหดูเถื่อน ดูแบบการชงการเชียร์เนี่ยดุดันเหลือเกิน แต่เชื่อพี่เถอะไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอกคุณภาพทีมสุดท้ายก็ไว้กันตรงนี้อยู่ดีอะแมนยูเหนือกว่าอยู่แล้วครับบุกไปเนี่ยอย่างแย่นะคือเสมอ แต่พี่เชื่อว่าบุกไปชนะได้เลยครับ จริงๆนะฮะพี่ว่าเล่นคาบ้านได้เลยครับ อันนี้พูดจริงๆนะอ่ะส่วนเกมที่3อ่ะเกมนี้แมนยูพี่ว่าเก็บได้ครับ2นัดเนี่ย2นัดแรกเก็บได้อยู่แล้วครับอ่ะส่วนไปเยือนเวสต์แฮมเวสต์แฮมเนี่ยเราไปเยือนนะครับเวสต์แฮมโชคดีหน่อยที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยไปเยือนเนี่ยเกมเนี้ยเวสต์แฮมยังเขาเรียกอะไรทรงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังก่อร่างสร้างทรงอยู่นะครับฟอร์มมันเพิ่งจะเริ่มมาแต่ว่ายังไม่ดีทีเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้เวสต์แฮมฟอร์มไม่ดีเลยแพ้ตลอดนะครับแพ้เสมอบ่อย แล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มชนะเนี่ยนัดล่าสุดซึ่งทรงมันยังไม่ดีเท่าไหร่แมนยูเจอจังหวะเนี้ยกำลังดี ฉะนั้นแมนยูเต็ดพี่ว่ามีโอกาสเนี่ยคือพี่ว่านะ ถ้าเวสต์แฮมเนี่ยเล่นบอลหรือวิธีการทรงเดียวกับปีที่เดวิดมอยคุมอาจจะยากลำบากหน่อย เพราะว่ามอยเนี่ยเป็นบอลประเภทรับรอสวนเหมือนแอสตันวิลล่านะอารมณ์นั้นแมนยูจะยากหน่อยในการเจาะ แต่ด้วยการที่ลูเบนเตกีเนี่ยมาคุมเวสต์แฮมเนี่ยบอลก็ไปเปลี่ยนอีกแบบ นักเตะมันปรับตัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นบอลเซตด้วย มันอาจจะเข้าทางแมนยูครับ พี่เชื่อว่าแมนยูเกมเนี้ยบุกไปตบได้ครับ เชื่อพี่ดิบุกไปตบได้ครับเกมเนี้ยฉะนั้นเกมนี้ว่าแมนยูน่าจะไม่มีปัญหาครับเกมที่3นะครับอ่ะเกมที่ 4 คาราบาวครับ เจอเลเตอร์ ซึ่งเลเตอร์เนี่ยโค้ชก็ไม่ใช่มาเทสกาโค้ชเป็นกุนซือของผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นกุนซือเก่าของฟอเรสซึ่งบอลแม่งคนละ way คนละทางกันเลยอะคือบอลของฟอเรสตอนที่เขาคุมนะ เป็นบอลที่เน้น set play เป็นหลักนะ เน้นลูกทุ่มไกล เน้นบอลเตะมุม บอลฟรีคิกเป็นหลัก แต่มาคุมเลเตอร์ชุดนี้ที่แม่งเก่งแต่บอลเซตบอล possession อะแต่คนที่ ทำทีม possession แม่งไปคุมเชลซีแล้วอะแล้วตัวเขาต้องมาคุมทีมเพื่อให้เล่นบอลทรงเนี้ยมันก็ดูฝืนธรรมชาติเขาซึ่งเลสเตอร์มันยังมีจุดอ่อนอะไรเยอะแยะอยู่ฉะนั้นและแมนยูเล่นในบ้านสบายครับผ่านได้อยู่แล้วครับเลสเตอร์นะครับผมอ่ะเกมที่5ครับเจอกับเชลซีซึ่งโอเคเกมเนี้ยจะเป็นเกมหนักหน่อยอ่ะแมนยูมีแต่เบาๆมาเนี่ยโอเคเจอเกมหนักบ้างแล้วอาจเจอเชลซีซึ่งเกมเนี้ยโชคดีหน่อยที่แมนยูเล่นในบ้านแล้วกันเพราะถ้าไปเยือนนี่จะลำบากนิดนึงนะครับแต่แมนยูเล่นในบ้านมีโอกาสมากๆครับที่แมนยูจะชนะครับแต่จะชนะแบบสูสีสูสีหน่อยอาจจะประมาณ 3-2 หรือ 4-3 เลยประมาณเนี้ยพี่เชื่อว่าแมนยูชนะได้เพราะแมนยูเล่นในบ้านและเชลซีเป็นทีมที่อย่างที่พี่บอกคือแพ้ใครก็ได้เสมอใครก็ได้ชนะใครก็ได้ยังไม่นิ่งเท่าไหร่หรอกยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่แต่พี่เชื่อว่าแมนยูชนะได้เพราะว่าแมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านครับอ่ะเกมที่ 6 เจอกับทีม PAOK ฮะยูโรปาลีกเล่นในบ้านโอ้สบายเจอทีมแบบนี้ทีมอะไรกูยังแทบไม่รู้จักเลยอ่ะโอ้สบายนะครับแล้วหลังจากเนี้ยยูโรปาลีกแมนยูไนเต็ดเนี่ย5นัดติดเนี่ยของยูโรป้านะทั่วยูโรป้านะหมูหมดเลยมีแต่หมูงั้นนะนะครับผมเกมเนี้ยสบายฮะเก็บได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะต่อไปครับเกมที่7เจอกับเลสเตอร์ครับซึ่งแมนยูเล่นในบ้านโอกาสเก็บ3คะแนนมันก็เหมือนเดิมฮะเหมือนกับบนถ้วยคาราบาวเลยครับเหมือนเดิมเก็บได้อยู่แล้วครับเกมนี้อ่ะเกมต่อมาครับเจอเกมที่ 8 เจอกับอิปสวิตซึ่งอิปสวิตเนี่ยเป็นทีมที่เป็นน้องใหม่มาแรงนะครับก็ประมาทไม่ได้นะเขา press ดีเขาอะไรดีนะครับแต่ถ้าเขาเราวางแผนดีๆเนี่ยนะสุดท้ายบวกกันไปด้วยคุณภาพผู้เล่นที่มันดีกว่าอยู่แล้วอะนะถึงจะเป็นเกมเยือนก็เถอะนะฮะสุดท้ายแมนยูก็จะชนะไปได้อยู่ดีครับเกมนี้ถูกปะอ่ะต่อไปครับเกมยูโรปาลีกเนี่ยเจอหมูอีกแล้วเจอโบโดกิมนะครับทีนี้แมนยูเล่นในบ้านอีกสบายสิฮะยังไงก็เก็บได้อยู่แล้ว3คะแนนครับเกมเนี้ย อ่ะเกมนี้ผ่านไปต่อไปเจอเอเวอร์ตันเล่นในบ้านอีกดูดิ <laughs> คือโปรแกรมแมนยูเล่นในบ้านเยอะมากนะครับแล้วก็ดูเจอทีมเบาๆทั้งนั้นเลยเจอเอเวอร์ตันอีกเอเวอร์ตันก็รู้อยู่ฟอร์มช่วงนี้เป็นยังไงไม่ดีเลยฮะเข้าใจป่ะฉะนั้นเสร็จแมนยูอีกครับ3คะแนนนะครับถ้าจะบอกว่าโปรแกรมไหนที่ดูยากที่สุดแล้วกันคือโปรแกรมนี้ครับเกมที่11ครับอาร์เซนอลครับ เนี่ยเกมเนี้ยเป็นเกมที่หนักและมันแค่เกมเดียวที่มันดูรู้สึกหนักจริงอ่ะถ้าจะรู้แบบรู้สึกหนักหน่อยก็2เกมคือเชลซีอาร์เซนอลแต่เชลซีโชคดีตรงแมนยูเล่นในบ้านมีโอกาสชนะได้อยู่แล้วแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยแมนยูไปเยือนและคุณภาพทีมก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหลื่อมกว่านิดนึงและอาร์เซนอลก็เล่นในบ้านด้วยเกมเนี้ยมีโอกาสที่แมนยูอาจจะแพ้ได้คือมันก็ออกได้3หน้าแหละอาร์เซนอลอาจชนะหรือเสมอหรือแมนยูบุกไปชนะแต่เปอร์เซ็นต์ดูโอกาสเนี่ยอาร์เซนอลทีมนิ่งกว่าแล้วก็คุณภาพผู้เล่นก็เหลื่อมมานิดนึงนะครับบวกกับฟอร์มก็ดีกว่าพี่ว่าอาร์เซนอลอาจจะชนะเราเกมนี้อาจจะนะ เกมเนี้ยแมนยูอาจจะแพ้ได้แค่เกมนี้เกมเดียวที่มันดูหนักและเกมต่อไปเจอฟอเรสต์ซึ่งแมนยูเล่นในบ้านอีกแล้วเข้าใจปะ นะครับฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับแมนยูก็เก็บได้หมดอีกอ่ะฉะนั้นแมนยูเก็บได้เกือบทุกเกมอะครับมีแค่เกมอาร์เซนอลเกมเดียวอะที่พี่คิดว่านะครับเราอาจจะโดนแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเราน่าจะเก็บเกือบหมดฮะทุกคนเกือบหมดเข้าใจป่ะและเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างที่พี่บอกเป็นอย่างที่พี่คิดเป็นอย่างที่พี่วิเคราะห์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าเนี่ยพี่พูดมาเนี่ยเบาทั้งนั้นเลยนะครับผมโปรแกรมเบาทั้งนั้นเลยฮะมันไม่ได้เหมือนโปรแกรม7นัดแรกนะที่มีพวกฟูลแลมนี่ก็ไม่ได้ง่ายนะฮะมันฟอร์มดีอยู่นะทีมมันเล่นใช้ได้อยู่นะแต่เราก็ชนะมาได้ด้วยว่าฟูลแลมไบรตันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ง่ายนะไอ้นี่แม่งชอบแบบตัดแข้งตัดขาทีมใหญ่อยู่แล้วอ่ะสเปอร์เพิ่งโดนไปเอง 3-2 เห็นไหมล่ะ นะครับผมเจอพาเลทก็ไม่เหมือนจะง่ายแต่ก็ดูไม่ง่ายนะพาเลทอ่ะเพราะไหนลิเวอร์พูลแม่งต้องขี้โกงอ่ะถูกป่ะแม่งไม่เป่าจุดโทษให้อย่างเงี้ยเราต้องเฉือนมาแค่เม็ดเดียวเห็นไหมแล้วเราก็เจอลิเวอร์พูลอ่ะโอเคเราแพ้ลิเวอร์พูลไปอ่ะแล้วก็เจอวิลล่าอย่างเงี้ยวิลล่าง่ายที่ไหนใครบอกวิลล่าง่ายนี่ไม่ใช่แล้วมึงดูนายเมลี่ทำบาเยิร์นยังโดนตบเลยเรายังอ่ะเสมอนะแล้วเราก็เจอใครสเปอร์ก็ไม่ได้ว่าง่ายและเกมสเปอร์แล้วแม่งโชคร้ายใบแดงแบบมึงไม่เช็ค VAR ให้กูอะสุดท้ายมาอุทธรณ์ให้กูทีหลังแล้วมันมีผลอะไรไหมกูแพ้ 3-0 ไปแล้วถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยคือโปรแกรมก่อนหน้านี้มันจะดูหนักหนากว่าไอ้โปรแกรมที่พี่พูดไปตะกี้อีกนะเข้าใจป่ะโปรแกรมที่เราพลาดพลั้งหรืออะไรไปเนี่ยก็ช่างแม่งไปฮะปล่อยมันไปมันผ่านไปแล้วแต่หลังจากเนี้ยมันเบากว่าไอ้7นัดแรกเยอะเข้าใจไหมครับเบากว่าเยอะแล้วลองสลับไปดู12นัดต่อไปของลิเวอร์พูลดิคนละเรื่องเหมือนกันคนละเรื่องเหมือนกันครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้โปรแกรม7นัดแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยมีเจอหนักแค่เราอะทีมเดียวเองนะแมนยูทีมเดียวยังไม่ได้มีเจอหนักๆพวกข้างบนเลยไม่มีนะมีแค่แมนยูทีมเดียวแต่12นัดถัดไปของลิเวอร์พูลไปดูดิมึงเจอใครบ้างอะเข้าใจป่ะหนักๆข้างนั้นเนี่ยมึงเจอของจริงแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันจะสลับดอกครับเข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะสลับดอกกัน <laughs> ฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าเราต้องดูเกมยาวไม่ใช่ว่าดูประเดี๋ยวประดาวเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโปรแกรมมันจะสลับกันเจอเบาเจอหนักกันอยู่แล้วครับมันไม่มีใครได้เจอเบาไปตลอดหรอกแล้วมันก็ไม่มีใครได้เจอหนักไปตลอดหรอกมันจะสลับดอกกันอยู่แล้วครับแล้วมันก็จะสลับกันตรงนั้นอ่ะแล้วสุดท้ายวัดกันเนี่ยทีต่อทีเนี่ยมาเฉลี่ยคะแนนกันเนี่ยมันวัดกันที่ตรงนั้นแหละว่าสุดท้ายแล้วใครได้คะแนนมากกว่ากันเข้าใจป่ะอันดับใครดีกว่ากันหรืออะไรยังไงเนี่ยมันไปวัดกันช่วงท้ายเข้าใจป่ะ ใจเย็นๆฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยที่บอกเลยนะหวานเลยนะครับหลังจากเนี้ยแมนยูเนี่ยมีความสุขชื่นใจกันยาวๆฮะยาวๆอ่ะมีคนบอกหนักจริงเหรอวะมึงเจอมาดริดมึงเจอซิตี้มึงเจออาร์เซนอลมึงเจอเชลซีมึงว่าไม่หนักเหรอทีมที่ตบมึงเป็นลูกเลี้ยงอ่ะเป็นประจำเลยอ่ะมึงเคยชนะเขาเหรอมาดริดอ่ะมึงเคยชนะเขาเหรอมึงบอกหนักจริงเหรอวะ กล้าพูดนะมึงเคยชนะเหรอขนาดลิเวอร์พูลเนี่ยจอห์นเจงครบคุมอยู่เนี่ยไอชุดเทพๆของเองเนี่ยอะไรนะมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโน่เนี่ยไอชุดโหดๆเองเนี่ยไปโดนมาดริดเขาตบเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงเนี่ยประจำเลย <laughs> มึงกล้าพูดเนาะโอ้หนักหรอเดี๋ยวมึงก็รู้หนักหรอ <laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้เพราะมึงยังไม่เจอหนักเลยไงมึงยังไม่เจอไงแล้วมึงคิดว่ามึงเจอซิตี้มึงจะรอดเหรออาร์เซนอลอีกมึงรอดมึงคิดว่ารอดไหม หนักหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ไอ้หนูตอนนี้มั่นใจไปก่อนและเดี๋ยวดูตอนที่เองเจอโปรแกรมจริงๆอ่ะนะเดี๋ยวตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เจอเชลซีเป็นต้นไปเนี่ยอย่าหน้าเสียนะอย่าหน้าจืดนะอย่าหน้าเป็นไข่ต้มนะเว้ย เพราะพี่บอกเลยว่าเด็กผีเนี่ยจะบรรเลงแน่นอน ถ้าเองแบบแพ้รัวๆหรืออะไรมาเนี่ย ดุดรัวๆนะเดี๋ยวเด็กผีเขารอบรรเลงเองกันอยู่แล้วเข้าใจเปล่า <laughs> ฉะนั้น 12 นัดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเก็บได้หมด อาจจะมีเกมหนึ่งที่อาจจะสะดุดคืออาร์เซนอลครับ มีแต่หมูหมูเข้าใจเปล่าส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ย มีแต่แข็งแข็ง <laughs> มีแต่แข็งแข็งโป๊กโป๊กอย่างนั้นเลยอ่ะ ความสนุกสนานเนี่ยแม่งจะสลับดอกกันแล้วน้อง และเดี๋ยวทุกคนนะ จะได้ยินคำนี้นะครับแบบวนเวียนในหัวเลยครับสำหรับเด็กลิเวอร์พูลคืออะไรครับจารย์เซฟอานอง <laughs>
ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี วันนี้ถึง31ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th